ขอขอบคุณ True 5G ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
หมิว สิริลภัสเผยอดีตแฟนเก่าน้องพิมไม่เคยทำร้ายร่างกาย
โฟกัสฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดคนละ1 ล้านหนุ่มกรรชัยเตรียมเป็นพยานให้จักจั่น
หมิวนิษฐาแจ้งสาเหตุหลังทัวร์ลงเรื่องคนขับรถติดเชื้อโควิด -19
โจเหวินฟ้ากล่าวสุนทรพจน์หลังรับปริญญากิตติมศักดิ์ที่ฮ่องกง
วง Lynyrd Skynyrd ยกเลิกทัวร์หลังริกกี้เมดล็อกติดโควิด -19
I mean, like where all of a sudden I've never heard from him.
ค่ะสำหรับ True Insight นะคะก็อยู่คู่กับวงการบันเทิงอยู่คู่กับคนไทยนะคะมาตลอดขอบคุณมากมากมากเลยนะคะที่ให้ความบันเทิงกับคนไทยมาตลอด 19 ปีนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะคะที่ตั้งใจผลิตข่าวดีๆมาให้เราชมนะคะ
Happy Birthday True Insight นะครับผมก้าวเข้าสู่ปีที่ 19 ขอให้มีแต่ก้าวดีๆก้าวต่อไปของ True Insight นะฮะมีแต่เรื่องดีๆ มีแขกรับเชิญดีๆนะฮะ <laughs> มีคอนเทนต์ดีๆ ให้กับทุกๆคนนะแล้วก็ขอทีมงานทุกคนนะฮะมีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกับพวกเราสองคนเช่นเคยนะฮะ อยู่กับจีน่าแล้วก็ผมญี่ปุ่นที่นี่ Inside News Tonight นะครับ และเราก็ยังคงอยู่บ้านจัดรายการที่บ้านนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ
True V Room นั่นเองฮะ
ถูกต้องนะคะเราก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการของเรานะคะวันนี้ข่าวบันเทิงเนี่ยก็ยังคงอัดแน่นเช่นเคยนะคะมีทั้งบันเทิงไทยแล้วก็บันเทิงต่างประเทศนะคะมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามชมกันค่ะ
ครับ ถูกต้องเลยนะฮะมาเริ่มเรื่องราวแรกในวันนี้กันเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเป็น 13 ปีแห่งการจากไปของนักร้องลูกทุ่งที่มากความสามารถคนหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีแฟนคลับทั่วประเทศเลย อย่างยอดรัก สลักใจนั่นเองครับ นับเป็นเวลา 13 ปีแล้วนะครับที่วงการเพลงลูกทุ่งสูญเสียนักร้องผู้เป็นตำนานอย่างยอดรักสลักใจครับที่จากไปด้วยโรคมะเร็งตับเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมปี 2551 ล่าสุดนะครับคุณเจนภพจบกระบวนวันนักแต่งเพลงและนักจัดรายการวิทยุชื่อดังได้มีการโพสต์รำลึกถึงนักร้องลูกทุ่งชื่อดังผ่าน Facebook นะครับบอกประมาณว่าวันนี้วันที่ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2564 ย้อนหลังกลับไปเมื่อ 13 ปีที่แล้วคือเมื่อปี พ.ศ. 2551 เวลาประมาณ 1:05 น.ยอดรักสลักใจพระเอกลูกทุ่งขวัญใจแฟนเพลงก็จากเราไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งตับ ยังความรักและอาลัยให้แฟนเพลงทั่วประเทศต้องหลั่งน้ำตากันอีกครั้ง วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พระเอกยอดรักที่ไหนบ้างไหมเพราะสถานการณ์โรคระบาดยังปกคลุมไปทั้งประเทศแล้วจะมีสื่อวิทยุโทรทัศน์รวมไปถึงสื่อโซเชียลสักกี่แห่งที่จะจัดรายการพิเศษเพื่อพี่แอลน่าจะนับตัวได้เลยแหละไม่ว่ากันครับแต่รายการข้าวเกรียบเพลงเก่าไลฟ์สดของเจนภพจบกระบวนวันก็ลั่นวาจาไว้แล้วว่าวันนี้เราก็จะทำให้พี่แอลอีกครั้งจึงเรียนเชิญให้แฟนๆทุกท่านปูเสื่อรอได้เลยหลายคนนึกสนุกต่างก็เดาใจผมกันมาอย่างคึกคักเดาว่าเจนภพจะต้องจัดแบบนั้นแบบนี้ซึ่งไม่น่าจะถูกหรอกครับคิดว่าท่านคงเดาไม่ออกแต่ไม่ต้องห่วงผมไม่ได้คิดจะปกปิดหรืออำพรางอะไรวันนี้ผมขอเสนออัลบั้มเต็มชุดประวัติศาสตร์ของยอดรักสลักใจที่คิดว่าแฟนเพลงจะต้องอึ้งเพราะคงคาดการไม่ถูกว่าผมจะไปขุดหามาได้แล้วก็เอามาเผยแพร่กันในวันพิเศษวันนี้
รำลึกนึกถึง นักร้องคนหนึ่ง ที่เป็นพระเอกในหัวใจของเรา ยอดรักสลักใจนั่นเองครับ กับอัลบั้มเต็มชุดประวัติศาสตร์คือฟังกันทั้งชุดนะครับ ในวันสำคัญวันหนึ่งครับ ของวงการเพลงลูกทุ่ง วันที่ 9 สิงหาคมวัน ครบรอบการจากไปของยอดรักสลักใจ แต่ก่อนที่จะไปถึงเพลง
โอ้โหนี่แหละฮะถึงแม้ว่าจะจากไปแบบ13กว่าปีแล้วเนาะจีน่าแต่เพลงของคุณอายอดรักนะฮะก็ยังคงมีคนเอามาร้องเอามาแข่งในรายการต่างๆตลอดเวลาเลยใช่ไหมแล้วก็จะได้ยินตลอดเนาะ
ค่ะ อืม ใช่แล้วนะคะถึงแม้ว่าตัวจะจากไปแต่ก็ยังฝากผลงานเอาไว้เยอะแยะเลยนะคะเพื่อเป็นสมบัติของแผ่นดินนั่นเองค่ะ
อืม ใช่ครับผม
มาต่อกันที่คดีความของคุณทอยทอยกันบ้างดีกว่านะคะซึ่งล่าสุดค่ะทางครอบครัวของคุณพิมพ์นะคะก็ได้นำร่างของเธอนั้นทำพิธีฌาปนกิจแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่คุณแม่ของพิมพ์คุณพิมพ์นะคะชัชรันค่ะแฟนสาวของนักแสดงหนุ่มซีรีส์ชื่อดังทอยทอยธนภัทรได้ทำพิธีฌาปนกิจศพลูกสาวเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา ล่าสุดนะคะเมื่อช่วงเช้าของวันนี้คุณแม่ของพิมพ์ได้โพสต์ภาพทำพิธีเก็บอัฐิโดยระบุว่าพิมพ์ชอบทะเลวันนี้แม่จะพาหนูไปนะโดยก่อนหน้านี้นะคะคุณแม่ก็ได้โพสต์ภาพเป็นภาพของลูกสาวลงใน Instagram ส่วนตัวค่ะพร้อมกับข้อความสุดเศร้าว่าหัวใจแหลกสลายแม่จะเข้มแข็งให้ได้นะพิมพ์ไม่ต้องเป็นห่วงขอให้ลูกของแม่ไปสู่ภพภูมิที่ดีรักลูกสุดหัวใจซึ่งเมื่อวันที่8สิงหาคมที่ผ่านมาครอบครัวก็ได้เผาร่างของคุณพิมพ์โดยมีการประกอบพิธีฌาปนกิจศพที่วัดบึงทองหลางแขวงคลองจั่นเขตบางกะปิกรุงเทพมหานครโดยแม่พร้อมพี่สาวทั้งสองคนและเพื่อนสนิทได้เดินไปดูหน้าเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะร้องไห้อย่างหนักค่ะ ด้านเพื่อนสนิทของคุณพิมพ์นะคะก็เผยว่าปกติเนี่ยจะเจอกันเป็นประจำจะพูดคุยกันตลอดแต่ช่วงโควิดทำให้ได้เจอกันน้อยลงครั้งสุดท้ายที่คุยกับคุณพิมพ์ก็คือช่วง2วันก่อนเกิดเหตุค่ะตอนแรกจะนัดเจอกันแต่ด้วยโควิดเลยไม่ได้เจอพิมพ์เนี่ยก็ได้พูดทำนองว่าเมื่อไหร่จะได้เจอกันสักทีอยากเจอและนี่จะต้องตายเพราะโควิด -19 หรือเพราะอะไรก่อนแต่ไม่อยากจะคิดนะคะว่าคำพูดเหล่านี้คือลางบอกเหตุน่าจะเป็นการพูดคุยกันทั่วไปมากกว่าค่ะ ซึ่งเพื่อนของคุณพิมพ์นะคะก็บอกว่าคุณพิมพ์นั้นป่วยเป็นโรคซึมเศร้าและไบโพล่ามีอาการประมาณ3ปีที่แล้ว เวลาแล้วก็สภาพจิตใจเนี่ยมักจะมีอาการที่ร้องไห้นะคะแล้วจะทำร้ายร่างกายตัวเองเคยกินยาฆ่าตัวตายค่ะแต่ตนเนี่ยเข้าไปช่วยได้ทันพิมพ์ไม่เคยทำร้ายตัวเองด้วยการใช้ของมีคมหรือใช้อาวุธมาก่อน เวลามีอาการนะคะก็ไม่เคยทำร้ายร่างกายคนอื่นหลังเกิดเรื่องตนไม่ได้ฝันถึงพิมพ์แต่เพื่อนๆคนอื่นเนี่ยก็มาเล่าให้ฟังค่ะว่าคุณพิมพ์นั้นได้มาเข้าฝันนะคะเหมือนกำลังเดินไปที่ไหนสักแห่งเป็นสถานที่ที่สูงๆแล้วก็หันมายิ้มให้ด้วยเหตุนี้นะคะตนเนี่ยจึงเชื่อว่าเป็นความฝันที่ดีและพิมพ์คงจะมาลาเพื่อนๆเพื่อบอกว่าไปอย่างมีความสุขค่ะ ด้านอาของนักแสดงหนุ่มทอยทอยธนภัทรนะคะก็ได้เผยว่าตอนแรกที่ตนดูข่าวก็ตกใจเพราะไม่คิดว่าหลานชายนั้นจะก่อเหตุที่สำคัญหลานชายนั้นเป็นคนโตนะคะโตเป็นคนที่โตมากับอาม่าค่ะหลังเกิดเหตุคนในบ้านเนี่ยยังคงปิดข่าวไม่ให้อาม่ารู้ความจริงเพราะว่าอาม่าเนี่ยอายุมากกว่า80กว่าปีแล้วตอนนี้ก็ให้ญาติมารับไปอยู่ด้วยเพราะไม่อยากให้เจอหรือว่ารับรู้ข่าวของหลานชายสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนในฐานะครอบครัวของทอยทอยก็อยากจะฝากขอโทษไปยังครอบครัวของฝ่ายหญิงเพราะตนนั้นก็เป็นแม่คนเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เหมือนกันดังนั้นตนเนี่ยก็ต้องให้หลานชายเข้าสู่กระบวนการของกฎหมายผิดก็ว่าไปตามผิดล่าสุดนะคะตนก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับหลานชายเจ้าตัวก็ยังร้องไห้แล้วก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฉะนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่เขานั้นจะต้องจำและมีสติให้มากกว่านี้ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะศาลอุทธรณ์ก็ยึดตามศาลชั้นต้นนะคะก็คือยังไม่ให้ประกันตัวเนื่องจากมองว่าคดีนี้ก็เป็นคดีที่ร้ายแรงนะคะแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามีการปล่อยผู้ต้องหาออกไปเนี่ยผู้ต้องหาก็จะหลบหนีได้นะคะแล้วก็ล่าสุดเห็นว่าทนายเจมส์นะคะออกมาให้สัมภาษณ์ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นทนายที่ดูแลคดีนี้โดยตรงนะคะแต่ว่ามาดูให้เบื้องต้นเท่านั้น
ครับ อืม เออ อืม ครับ อืม อ่า
ซึ่งทนายเจมส์ก็พูดย้ำนะคะว่าถ้าเกิดผิดเนี่ยก็ต้องว่าไปตามผิดด้วยสำหรับกรณีนี้ค่ะ
อืมครับซึ่งก็ต้องบอกตรงๆว่าน่าเห็นใจญาติๆทั้งสองฝ่ายเลยนะที่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้แต่พอวันนั้นที่มีข่าวออกมานะพี่ปุ่นแปลกใจเรื่องนึงเลยก็
ค่ะ
คือมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งก็คือเชื่อว่าเป็นแฟนคลับน้องทอยทอยแหละ
อืมใช่
ที่เขาเข้าไปแบบให้กำลังใจใช่ไหมสู้ๆอะไรเงี้ยคนก็มองว่าเอ๊ะ
ค่ะ อืม
มันไม่เหมาะสมหรือเปล่าเพราะว่าน้องทอยทอยเนี่ยก็คือยังไงทำผิดใช่ไหมล่ะ
ถูกต้อง ค่ะ
แล้ว followers ใน Instagram ก็คือเพิ่มขึ้นด้วยนี่ก็คืองงมากเหมือนกัน
ก็ต้องมีสติด้วย อืม นะคะ
นะฮะ มาดูกันต่อหนึ่งเรื่องราวที่ยังคงเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับคุณหมิวสิริลภัสเนี่ยได้ออกมาโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับแฟนเก่าแล้วแฟนเก่าคนนี้นะฮะก็เป็นแฟนเก่าของน้องพิมที่เสียชีวิตไปเหมือนกันหลายคนก็เลยโยงกันนะครับว่าเอ๊ะแฟนเก่าคนนี้เป็นคนที่ทำร้ายร่างกายน้องพิมที่น้องพิมเคยโพสต์ใน Facebook ใช่ไหมแต่เธอบอกว่าไม่ใช่นะครับก็เลยออกมาชี้แจงเรื่องนี้ทั้งหมดเลยเลยครับ ก็คุณหมิวสิริลภัสนะครับตอบชัดเจนเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะฮะหลังถูกพาดพิงจากสื่อดังครับที่ได้มีการให้สัมภาษณ์แล้วก็นำเสนอข้อมูลผิดพลาดจนทำให้เกิดความเสื่อมเสียจากกรณีข่าวคดีของนักแสดงวัยรุ่นทอยทอยธนภัทรก่อเหตุทำให้พิมพ์แฟนสาวเสียชีวิตและเนื่องจากผู้เสียชีวิตนะครับเคยเป็นแฟนเก่าของแฟนเก่าตนเองเจ้าตัวเนี่ยเผยว่าหลังจากเห็นข่าวรู้สึกตกใจมากๆเลยนะครับเพราะกลัวว่าแฟนเก่าจะโดนเข้าใจผิดพร้อมกับชี้แจงโพสต์ที่เคยบอกว่าโดนทำร้ายเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับไม่ได้เกี่ยวกับแฟนเก่าเลยเบื้องต้นเนี่ยทางสื่อดังได้มีการแก้ไขข่าวให้แล้วครับ
ตกใจสิคะตกใจมากเพราะว่าพี่คนเนี้ยค่ะ ก็แบบส่ง มาให้ดูอะไรเงี้ย หมิวก็เลยแบบเฮ้ยไม่ใช่นะหมิวไม่ได้ให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็เลยแบบต้องรีบไปแก้ไขจริงๆแล้วคือ อย่างที่เขียนไปใน Facebook อะนะคะว่ามันมีแบบน่าจะมีการเข้าใจผิดอะไรนิดหน่อยเรื่องของแบบการเมนชั่นถึงคนที่แบบทำร้ายน้องอะค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วไม่ใช่ <laughs> คนนี้
อืม
ก็เลยหนูก็เลยต้องลงเพื่อที่จะแก้ไขให้ทุกคนเข้าใจเพราะว่าไม่งั้นก็ มันก็ ดูแบบไม่แฟร์กับพี่เขาอะเนาะเขาก็โดนแบบว่าเหมาไปแล้วว่าแบบเป็นคนที่ทำร้ายน้องอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ค่ะ
อืม พี่หมิวมีการให้สัมภาษณ์ไปใช่ไหมคะเบื้องต้นก่อนหน้านี้
ใช่ใช่
อืมเป็นการเล่าอะไรยังไงคะสักนิดนึงค่ะพี่หมิว
ก็คือเล่ารายละเอียดทั้งหมดอะค่ะบอกว่าก็ถามเขาเขาก็ถามว่าเราเคยเจอน้องไหมก็บอกว่าเคยเจอค่ะก็เคยเจอเคยคุยกันบ้างได้ให้คำแนะนำไปบ้างวันนั้นที่เจอเหมือนแบบเขาทะเลาะกันอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าในฐานะที่เราเคยคบไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ให้คำแนะนำน้องไปก็ได้คุยกันแค่นั้นแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเขาไปสื่อสารกันยังไงหรือเข้าใจผิดยังไงกลายเป็นว่า
อืม ค่ะ
ไปรายงานข่าวกลายเป็นว่า พี่คนเนี้ยเป็นคนทำร้ายน้อง
อืม
คือแบบหมิวก็ลง เพื่อที่จะแก้ไขข้อมูล
ค่ะ
ให้ตัวเองได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่อยากแบบไปโหเมนชั่นถึงเขาว่าแบบเป็นใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขาก็เป็นคนนอกวงการคนหนึ่งอะเนาะ
ค่ะอืม ที่พี่หมิวมีการโพสต์ด้วยเปล่าคะว่าแบบ
สงสัยว่าแบบ
อ่าอ่า
อาจจะแบบไปตีความจากที่แบบว่าเราเพราะว่าเราก็เคยโดนทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอืม
มันไม่ใช่จากคนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปโยงอะไรอย่างงี้ได้ยังไงนะคะก็คือแบบ
ค่ะ ค่ะอืม
เราแค่บอกว่าโอเค เราตกใจกับข่าวนี้เราก็บอกว่าน้องเนี่ยเป็นแฟนเก่าเคยเป็นแฟนของแฟนเก่าเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เราก็เลยแบบเล่าให้ฟังว่า ชีวิตก็พอกันอะไรอย่างเงี้ยที่เรา
อืม อย่างพี่หมิวเองได้คุยกับแฟนเก่าไหมคะ
คุยก็บอกว่าหมิวก็บอกว่าหมิวขอโทษนะพี่อะไรเงี้ยบอกว่าเขาไม่เป็นไรเลยเขาบอกว่าคนใกล้ตัวเขารู้หมดทุกคนว่าแบบเขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ อืมค่ะ
ก็แค่ตกใจแค่นั้นเองว่ามันแบบอยู่ดีๆมันมีเนื้อข่าวแบบนี้ได้ยังไง
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ